สบายดีพี่น้องสบายดี สบายดียามแลงๆเนาะพี่น้อง พ่อๆกับน้องบอสกับสาว แพงเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาไฮ่มานาเนาะพี่น้องเนาะมาจอบไฮ่จอบนามาเบิ่งหั้นนะ เพราะว่าสาว แพงบ่เห็นหน้านี่ เป็นเดือนเลยเนาะพี่น้อง ตอนไปหับลุงเคน่ะ มันกำลังถอกำลังมานเนาะ มันกำลังย้ายลักมองหั้นนะพี่น้อง บัดนี้สาว แพงมีโอกาสก็มาเบิ่งเนาะเป็นหยังจังมาเบิ่งหน้าหมู่น่ะแล้วเบิดเลย <laughs> หน้าเขาผู้ละทงสองทงเขาก็แล้วเบิดแล้วเนาะบัดหน้าสาว แพงทงหน้าดำหน้า14ไฮ่บัดบ่ได้เกี่ยวจักเถื่อ สาว แพงแล้วว่าเบิ่งสิไปเบิ่งมันจำศีลอยู่บ่เขาสาว แพงนี่คือบ่ได้เกี่ยวคือหมู่ ป้าพี่น้องออกมาบ่อยากเสือเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยปานน่ะถามคน ยังเคี้ยวอยู่ว่ะซะ ก็แม่นเนาะพี่น้อง มันยังเคี้ยวนะเคี้ยวบ่อนควายกินเนาะควายกินแล้วมันเวลามันกัดแล้วมันสิป่งใหม่เนาะพี่น้อง แล้วมันก็ยังเคี้ยวเนาะคนผ่านไปผ่านมาตามทางเขาถามเขาเขาก็บอกว่ายังเคี้ยวเนาะก็แม่นเนาะพี่น้อง เคี้ยวเป็นดอน เดี๋ยวสาว แพงสิให้เบิ่งก่อนพี่น้อง พูนเขาสาว แพงพี่น้อง โอ้เป็นจังไดพี่น้องงามบ่ผู้ป้า ดำเอา14ไห้ได้พี่น้อง สุดแสงตาผู้เรื่องอลามเลย เนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้ ที่อันเขาเจ้าว่ามันยังเขียวนะเนาะพี่น้องเนาะอันนี้นะบอนควายกินสาว แพงว่ะ มาเบิ่งนี่ สุกเบิดเลยพี่น้องพอดีพู้นแหละ ลังลอยกระทงเนาะสาว แพงจะสิออกมาเกี่ยว มื้อนี้ก็13ค่ำ14 15จันทร์คานนี่ก็สิเป็นมื้อลอยกระทงเนาะพี่น้องสาว แพงก็สิมาเกี่ยวพู้นละวันพุธวันพฤหัสพู้นละเนาะ วัดไปย่างตามคัน ไป ย่างไปลูกงาม งามจ้ะ งามเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นเป็นข้าวแม่ใหญ่จืดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมา ดำเอาหน้าสาว แพงนี่แหละเพราะว่ากาเพิ่นเหลือเนาะ เพิ่นมาดำเอาก็ได้บาง10ไปไห้เนาะ เป็นข้าวสิประมาณ10 20สอบผู้บ่จักเพิ่นก็ได้ นี่แถวนะเนาะ แถวนะขึ้นไปผู้ แม่นหน้าแม่ใหญ่จืดเนาะพี่น้อง บ่แม่นหน้าสาว แพงแต่แม่ใหญ่จืดมาดำเอาเนาะพี่น้อง ป้าเบิ่งซอยกันแหน่พี่น้องเขาหน้าสาว แพง งามคือกันเนาะ ใส่แต่ข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย สิได้อยู่หวัง30-40 30-40สอบบ่จักผู้ ส้มไปนำกันนะพี่น้องเนาะ งามอยู่ บาดนี้บักห้ำ ห้ำเอ้ยนี่ดอกผักขะแยงลูก เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งนี่ เก็บเอาผักขะแยงมาตากค่ะเนี่ย พี่น้อง งามมาลิ เก็บเอาดอกเอาผักขะแยงมาตากพอดีโหลดบัดนี้ เนาะบัดเนาะ หามาหน้ากับบัวเสียเถียวเนาะบัดเนาะเอาผักขะแยงมาตากเนาะ ป้าสิพาไปเบิ่งโซนนะเนาะพี่น้อง ตอนน่ะผักขะแยงหลายๆโซนนะป้าบอสไปเบิ่งปะ ปะมาขึ้นลังแม่พี่มะ ขึ้น ขึ้นกอดข้อแน่นๆ เดี๋ยวสะแพงสิพา พี่น้องไปเบิ่งทางผมว่ามันผักขะแยงมันงามบ่เนาะทางน่ะ นี่เงา น้องบัดกับแม่อองกัน นะเห็นบ่เงานะ นะ เงาแม่กับลูกอองกัน อองตักแดด นี่เนาะพี่น้อง เบิ่งเขายายจืดงามอยู่บ่ ยายจืดก็สิได้หลายเติบมาดำเอานาสะแพงอยู่บ่ ของเขาก็ดำสิไปกว่าไห้อยู่บ่จัก ของสุเพิ่นเป็นข้าวเตี้ยพี่น้องข้าวเตี้ยแดง บ่มีปลาขอนนะพี่น้องเนาะ คือสิเบนเขามาเอาเบิดเลยแหละ ท่านบ่เอากับสีมาและกินเนาะของ สะแพงบ่ได้คอยออกมานา ตัวเป็นเขียวๆเป็นเน่าก็สิเป็นของยายจืดอันนี้ว่าเขายายจืดก็งามมาเลยพี่น้อง งามมาเลยเขายายจืดก็ นี่ค่ะมาเบิ่งผักขะแยง ทางพี่น้องพี่น้อง ทางนาเหือขางนี่ บ่ค่อยมีบ่ค่อยงามปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่า มีคนมาเลี้ยงควายเนาะผูกควายกินตลอดมันก็เลยบ่ป่ง นี่เด้ บ่งามคือทางนั้น นี่บอสผักขะแยงเห็นบ่ บ่ค่อยงามเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าลาย ปีหน้านี่สาวแพงว่าคันบ่ยากเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดเอาเบิดแถวนี้เพราะว่า ปล่อยเป็นหน้าเหือก็ โหกพี่น้องหญ้าพี่หมอบเกิดผมรู้บ่ ทั้งหญ้าพี่หมอบทั้งหญ้า คิวๆนะเนาะ นี่ละสาวแพงก็ เตรียมเกี่ยวข้าวกับมื้อวันนี้แหละพี่น้องวันพุธวันพฤหัสนี่แหละเนาะ บอส หาได้ไฮบุ่ง นี่ยังเคี้ยวอยู่นะพี่น้องไฮบุ่ง พอดีแล้ววันประหัสจะสิได้อิ่มคักเนาะ สาว แพงก็สิเดินทางเมือเนาะพี่น้องบัดนี้ ขามาฝั่งนี่พี่น้อง ผักขะแยงผักขะแยง โอ้ งามเหมือนนี่พี่น้องโอ้ งามเนาะบอสเนาะ ป่าผักขะแยงพี่น้อง โอ้ เสียที่แต่มันบ่สูงเนาะพี่น้องเนาะมันต่ำแต่มันเป็นดอก อันนี้ น้ำลายพญาอินทร์ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ตามที่พ่อที่แม่พระห้องน้ำลายพญาอินทร์นะพี่น้องอันนี้นะ คือเหมือนว่าภาษาขุมือนี่เขาสิว่าน้ำค้างบ่พี่น้อง น้ำลายพญาอินทร์คือหลายแต่ผู้ป้อขาวหุ่งอยู่ บัดเอ้ย บัด บัดน้อย อ่ะสบายดีแล้วลูก สบายดี สบายดีบัดเต้น เอาใส่ขวดนมเด้ขวดนมเด้ กลับมาเฮือนแล้วพี่น้องจนมืดไปหน้ากับบอส เลาะพื้นเลาะมวน ก็มาเฮ็ดลูกสาวพี่น้องพวกกำลังสวยเขา ป้าแม่บ่ทันเกลือเป็ดเกลือกระต่ายเกลืออัน เกลือไก่ให้เคยเถาจ้ะพี่น้องเมื่อนี้เคยเถาไปหมัดเขาอยู่หน้าป้าเมา
สบายดีพี่น้อง
นี่ร้อยบ่ได้เกลือให้พอบ่ ว้ายแต่หาเวลาสิมาหนึ่งเขานี่ก็ยันโจรมาหลักคองละแม่นบ่ บ่ลอย
อย่า
<laughs>
ให้อีลาเบิ่งค่ะ
อีหลาซ่อมถาเอื้อยมาดังไพ่หนึ่งเขาพี่น้อง ขนาดเสียเวลามาหนึ่งเขาเลยยังว้ายยันคนมาหลักกับพ่อแห้งว่าลอยบ่ อย่าจมโจรซ้อมหั่นนะพี่น้องเจ้าของมาอยู่แล้ว เขามาหาเอาหั่นนะ ห่านเฮากับป้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องรักษาดีๆ อีหยังคือมืดไวแท้นี่คือมืดไวค่ำไวแท้นี่ ตอนเช้าแพงมา อยู่หน้ากับน้องบอสกันยัง เว้นเว้นอยู่ เบิ้งจักโมงแล้วมันคือค่ำคือมืดแท้ แม่ว่าบ่ฮอด โอ้ยหากะหาโมง 30 35 40 45 46หนึ่ง มันค่ำไว้ร้อยยามนี่นะ5 โมง 40กว่านาทีนี่ตะเว้นบ่เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายาม เกี่ยวข้าวนี่มันสิค่ำไว้นานแจ้งแต่ยามดำนานี่มันสิแจ้งไว้นานค่ำโป้งลูกหมอหนึ่งนะมันเสียนะสาวแพงก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ ก็ เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายดอกกินหอยเดือมื้อนี้ ว่าสิโห้ย หอยเดือเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ปลาก็ยังตัวหนึ่ง สาวแพงสิต้มหอยเดือต้มแล้วจะมาปิ้งเนาะพี่น้องเนาะมักหัวกระเทียมคักๆเนาะแล้วก็ มักขนอเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาปิ้งกินบาดนี้โอ้ยคิดไปเลย คิดอยากเลยเด้พี่น้องเอ้ยหิวข้าว อ้าวค่ำมืดเปิดตาละ สาวแพงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อ สบายดีรอชมคลิปหน้าพี่เนาะ เออป้าเมากับมาแต่หน้าพอดี
จ้า
ป้าเมาสีแล้วแล้วหน้าเราก็
บ่ทันแล้วง่ายดอกเกิดจีมัดจีปัน สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปลายไปสุขุสุคน
มื้อนี้มัด3คนบ่แม่นติ
มัดสามคน มัดสามคนแต่ว่าบ่ทันแล้วดอก
อันทั้งเถาที่เนาะทั้งเถาที่ทั้งลุงเพียงทั้งเคยเถา
พุ่นแหละมือฮื้อพุ่นแหละ แต่ว่ามื้อนี้คลิปไลฟ์เลยพี่น้องเลยบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งเด้อบุกขนาดเลยมื้อนี้ ยังบ่ทันมาซ้ำยังบ่ทันแล้ว เคยเฒ่าแล้วกับไอ้เพียงกับเบาที่นะตั้งแต่เช้าๆพุเคยเฒ่าไปวังรอบเที่ยงพี่น้อง ซอยกันสามคน พังเบิ่งจักสีมือได้สิแล้วติดตามชมตามคลิปเนาะพี่น้องเนาะก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆแต่เมื่อนี้มันคลิปไลฟ์แล้วเนาะ <laughs> ป้าเมาก็ปล่อยรั่วๆกันเลย ขอเป็นมืออื่นนะคะ
สบายดีนะพี่น้องรอชมคลิปหน้าเด
อย่าเฮ็ดลูก้ละ
อมื้ออื่นนะพี่น้อง
อย่าเฮ็ด
พอๆกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้อง
น้องบอส น้องบอส
ป้าพระจันทร์ผู้ พระจันทร์ออกเลยพี่น้องผู้
น้องบอสอย่าเล่นอย่างนั้น
พระจันทร์น่ะออกคู่มือแต่มันก็หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ขึ้นคู่มือเนาะพี่น้องเนาะสิเต็มดวงแล้วเด้สิเพ่งเลย
ท้าวบอสเจ้าอย่าเล่นแบบสั้นท้าวบอส
สิเพ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็เพ่ง